ช่วยเสริมทั้งพัฒนาการทางด้านสมอง ทั้งสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ภูมิต้านทานที่ดี คุณแม่ทุกทุกคนควรจะหาให้ลูกทาน Alga Oil ดี เอช เอ ของ Oswell Life เนี่ยแม่ก็ทานได้ ลูกก็ทานได้ คุณยายก็ทานได้เรียกว่าเป็นตัวที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้เนี่ยอ่ะมันเหมือนทานขนม
อืม ค่ะ อืม
เหมือนทานขนมเหมือนทานลูกอม
ไม่หวานด้วย
สกัดจากสาหร่ายทะเลบริสุทธิ์ ฉะนั้นคนที่แพ้พวกอาหารทะเลก็สามารถที่จะทานได้
อืม อืมอืม
เป็นเกรดการผลิตพรีเมียมระดับเกรดเท่ายา มีทั้งอย.ไทยและอย.ออสเตรเลีย มีฮาลาลด้วยกล้าพูดเลยว่า ดี เอช เอ แบรนด์ที่ดีที่สุดแล้วทานแล้วได้ ดี เอช เอ โดสสูงที่สุดในประเทศเราเลย
อืม
ต้องเป็นของ Oswell Life Alga Oil ดี เอช เอ เท่านั้นเสริมความจำ
อืม
เพิ่มพัฒนาการ เสริมการมองเห็นที่ดี เป็นตัวที่ทานง่าย เป็น softgel ละลายง่าย แล้วก็เคี้ยวๆกลืนๆรสส้ม
ถ้าเกิดลูกยังเคี้ยวไม่ได้
ยังเคี้ยวไม่ได้
ก็คือเอาน้ำผลไม้แล้วก็
ปิดแล้วก็บีบใส่นมมีขนาด
บีบอ๋อ
สามสิบ แคปซูลสำหรับลูกในวัยเสริมสร้างพัฒนาการค่ะค่ะ
อ่ะขอบคุณหนิงมากๆเลยนะครับให้ไปพักผ่อนนะ
ขอบคุณค่ะ